สวัสดีครับ อยู่กับรายการ
มันต่อ
กูต้องลอง
นะครับกับคู่อภิมหาบิ๊กแมตช์แล้วกัน
ครับแมนซิตี้เจอกับ
ลิเวอร์พู
ลิเวอร์พูล
ล
สำหรับวันนี้ถ้าเห็นผมใส่ชุดตัวนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะครับ พอดีเดอะมอลล์บางกะปิเขามีงานเสื้อบอลฮะผมก็เลยเอาติดมาด้วย แล้วก็ถ้าผลการแข่งขันคู่นี้มันเป็นใจก็
นะ
<laughs> นะครับ ออกตัวก่อนเลย
เชียร์
ลิเวอร์พูล
แล้วก่อนหน้านี้ล่ะ
ฮะ
แล้วก่อนหน้านี้ล่ะ
เอ้ยเป็นอดีตไปแล้ว <laughs> นัดนี้ลิเวอร์พูล
คุณ คุณนี่เปลี่ยนใจง่ายนะเนี่ย
เอ้ย
เออ
อะไรที่ทำแล้วอาร์เซนอลมันได้ประโยชน์กูก็เอาอันนั้นแหละ <laughs> อยู่กับผมแบรี่พีแซสาวกอาร์เซนอลนะครับ
เออ แล้วผมครับท็อตปีศาจแดงนะครับ
ครับ ในเมื่อแมนซิตี้เป็นเจ้าบ้าน เราก็มาคุยประเด็นของเจ้าบ้านกันก่อนดีกว่า
อ่าฮะ
ล่าสุดไถเฟซบุ๊กไป ไอ้เหี้ยเจอฮาแลนด์แดกเป็ด ฮาแลนด์ไปเยาวราชที่แมนเชสเตอร์แล้วไม่ไปซื้อเป็ดมากิน เติมพลัง
เขา เขาเขาเข้าใจมุกนี้ใช่ไหม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาเขาบอกว่าอะไรแมนเชสเตอร์
ฮะ
plus one อะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่งอ่ะเออ
อืม คือว่าถ้าผมไม่รู้ว่าต่างประเทศเป็นยังไงแต่ว่าถ้าประเทศไทยอ่ะเวลามีการแซวกันในฟุตบอลเนี่ย
อืม
การไปซื้อเป็ดเนี่ยมันมันคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้
คือถ้าถ้าในประเทศไทยอ่ะก็คือเราชอบล้อลิเวอร์พูลว่าเป็นเป็ด
อืม อืม
แต่จริงๆแล้วว่าสัญลักษณ์บนโลโก้ของลิเวอร์พูลเป็นนกนะครับ
อ่า
ไม่ใช่หงส์นะ เป็นนกนกลิเวอร์เบิร์ดก็คือเป็นนกที่อยู่ในเมืองลิเวอร์พูลอ่ะ เป็นสายพันธุ์ลิเวอร์พูล แต่คนไทยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการแปลหนังสือหรืออะไรสมัยก่อนแล้วเขามาเรียกเป็นหงส์แดง
อ่ะ
แต่จริงๆแล้วลิเวอร์พูลไม่ใช่ทีมหงส์นะครับ เป็นทีมนกนะครับ
อืม
นกลิเวอร์เบิร์ดโอเค
ใช่ นะครับอาจจะเพราะว่าด้วยรูปโลโก้ไงมันเหมือนแบบหงส์นกฟีนิกซ์อะไรเงี้ย
อืม
มันก็เลยแบบได้
ใช่ แต่พอลิเวอร์พูลสะดุดอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบเป็ดเป็ดน้ำแดงหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นการล้อเลียน
อา ใช่ครับเพราะว่าอะสัญลักษณ์ของเป็ดคนไทยก็จะสื่อความหมายว่าแบบอ่าไม่เก่งหรืออะไรเงี้ยทำอะไรแล้วมันเป็ดมันอะไรเงี้ยครับ
อืม ใช่ ผมว่าฮาแลนด์น่าจะไม่ได้รู้อะไรมุกนี้หรอกเขาน่าจะแค่แบบ
เออ
ไปกินเพื่อเติมพลังของเขาอะแหละ
แต่ผมแอบกลัวนะแอบกลัวคืออะไรรู้ไหม
เออ
คือทำแบบเนี้ยมันเป็นการลบหลู่ลิเวอร์พูลนะแบบเหมือนจะหลักเหมือนเปิดก่อนใช่ไหมเออเปิดก่อนมันอาจจะไม่ได้เปรียบอะอาจจะได้ปูดอะ
เออ
เออ
เฮ้ยแต่นี้บ้านเขาแมนเชสเตอร์
อ่าแล้วช่วงนี้ซิตี้ก็กลับมาแล้วนะครับ
อืม
คุณแบรี่เปลี่ยนมาเป็นลิเวอร์พูลเพราะว่าซิตี้เขาตามจี้มาแล้ว <laughs> ตอนแรกคือแบบเหมือนซิตี้มันหลุดรางไปไหนก็ไม่รู้และไอ้ที่ฮาฮาในขณะเดียวกันก็คือแบบลิเวอร์พูลก็หลุดรางไประยะหนึ่งเหมือนกัน
อืม
จนทำให้แบบอาร์เซนอลเนี่ยโอ้โหสูงดิ่งเลยเหมือน
ยังยังยังไม่สูงขนาดนั้น
เหมือนเหมือนเห็นเห็นภาพทุกๆปีครับคืออาร์เซนอลน่ะจะเป็นทีมที่สามารถทำอันดับแบบอยู่แบบอันดับหนึ่งอ่ะในช่วงต้นและช่วงกลางใช่ไหมจะมีภาพผมนึกถึงภาพยักษ์แอร์ช้างที่อยู่บนต้นไม้
ใจเย็น อืม
นะครับตอนนี้คือแบบนั่งสบายใจ
อยากไม่สบายขนาดนั้น <laughs> ใจเย็น กูยังไม่กล้าออกตัวขนาดนั้นเลย
เฮ้ยมันห่างเยอะอยู่นะตั้งกี่แต้ม
เออ หกเจ็ดคะแนนเองนิดเดียว
น่ะหกเจ็ดคะแนน
สองนัดสามนัดก็ไล่ทันแล้ว
อือหือ
อ่ะ มาดูซิตี้นะครับ ฟอร์มอ้างอิงจากตอนเจอโบรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับ
อืม
จัดตัวโดยใช้จิโจ้ดอนนารุม่าเป็นผู้รักษาประตูนะครับ
อืม
เซนเตอร์ก็เป็น
จอห์นสโตน
กับ
กวาดิโอนะครับ
นะครับ
แล้วก็แบ็กก็ยังเป็นอ่าเจ้าหนูนะโอไรลี่แล้วก็มูเนสนะครับมาเทอุสมูเนสกองกลางก็ยังเป็นใครอ่ะอ่านิโก้กอนซาเลสอ่าไรเดอร์แล้วก็ฟิลโฟเดนนะครับส่วนปีกก็ยังใช้เป็นเดี๋ยวกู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 ตั้งสติแบบ
แล้วก็ อืม อืม ครับ ใช่ อืม โด โดกู
เออ
อ่า แล้วก็แซวินโย
ซาวินโยนะครับหน้าเป้าก็อืมได้ยิงกดประตูทีมเก่านะครับเอริงเบลฮาแลนด์
เป็น ฮาแลนด์นะครับ ซึ่งเขาใช้แบ็คเด็กทั้งคู่ด้วยนะ
อืม
เออ ในขณะที่ฝั่งดอร์ทมุนด์เนี่ย ผมก็ไม่มีอะไรมากนะ ผมก็รู้สึกว่ามีอาเดยามี่อ่ะที่น่าจะพอคุกคามซิตี้ได้แต่ว่าก็ยังไม่ดีพอ กูลาซี่ก็ drop drop ลงไป สุดท้ายก็ต้องให้ต้องใช้แบบกองหลังมาทำประตูอ่ะ เออสำหรับดอร์ทมุนด์ถ้าดูจากฟอร์มเนี่ย โฟเดนเขากลับมาแล้วนะ
เออรู้สึกว่าโฟเดนเอยไรเดอร์ก็ดีแล้วก็ไอตัวเปลี่ยนลงมาอย่างแชกี
อืม
ก็ยิงได้ในช่วงท้าย
ใช่ มันเริ่มเหมือนฤดูกาลก่อนๆละที่แบบฮาแลนด์ดึงกองหลังเปิดทางให้โฟเดนลองส่องไกล
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ความอันตรายของบอล direct ของบอลบิวอัพอย่างเงี้ย ก็คือแบบแมนซิตี้แม่งมาเต็ม จังหวะความเร็วก็ค่อนข้างดี และที่เหนือความคาดหมายสุดๆกันเลยก็คือกึ่นฟุตบอลของฮาแลนด์
อืม
จังหวะดึงจังหวะกระชากจังหวะเอาบอลลง เหมือนเขารู้ว่าเขาต้องเอาส่วนไหนกระแทกบอลเพื่อให้มันพุ่งไปที่ประตูอ่ะ ให้มีประสิทธิภาพที่สุดในข้อจำกัดณตอนนั้นน่ะ
ใช่
อืม อันนี้ก็คือความน่ากลัวของเขา
การ ใช่การยืนตำแหน่งของเขาก็มันถูกที่ถูกเวลาอยู่แล้วอะ
อืม
นะครับแล้วการเปลี่ยนตัวของซิตี้มาอย่างอ่าเบลาโตซินวาลูเบนดีอาร์สอ่าหรือชากีก็ มันมันต่างกับแมนยูที่แบบเปลี่ยนมาแล้วเขาทำให้เกมมันดีขึ้นนะ
อืม
แต่แบบเออนึกถึงทีมกูแล้ว
ขุมกำลังเขาเริ่มหมุนเวียนได้
ใช่ใช่
อย่างลูกแรกอ่ะที่โฟเดนยิงอ่ะ คือแบบไอ้เหี้ยกองหลังดอร์ทมุนด์แม่งพะวงฮาแลนด์ แล้วแบบโฟเดนแม่งก็หาจังหวะยิงแบบมุมกริปเลย
อืม
เออ อันนี้ก็คือแบบ ถ้ากูปิดฮาแลนด์ กูก็ต้องเจอโฟเดน ถ้าโฟเดนได้ลงนะ ถ้ากูปิดโฟเดน กูก็เจอฮาแลนด์ เออ
เออ
แล้วยังมีไรเดอร์ที่ง้างเท้าไกลๆได้อีก เออ มีโดกูที่แม่งจรวดทางเรียบ
อืม
อืม
อย่างกับอ่าลูกสองนั่นแหละที่ให้ฮาแลนด์ก็มาจากโดกูที่แบบกระชากเข้าไปแล้วก็เปิด
อืม ถ้าจะสู้กับซิตี้อ่ะก็คงต้องใช้บอล direct ที่มีประสิทธิภาพสูงๆอ่ะ จริงๆอ่ะ ถึงจะสู้กับซิตี้ได้นะครับ ส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูล
อืม
เจอกับเรอัลมาดริด
อ่า
ไอ้เหี้ยแม่ง The Kop Strike Back ของจริงว่ะ
เออ
เออ ผลสกอร์สาวกลิเวอร์พูลชาวเดอะคอปน่าจะรู้อยู่แล้วว่าชนะด้วยชัยชนะ หนึ่งศูนย์ จากลูกโหม่งของแม็กอลิสเตอร์ โดยการเปิดของโซบัสไลอืม ซึ่งแม่งไอ้เหี้ยเป๊ะมากเลยนะ น้ำหนักที่ที่คอสเข้ามาโหดมาก
ใช่
อ่ะ ไปดูอ่าการจัดผู้เล่นของอาร์เน่สล็อตดีกว่า
ใช่คือในนัดเนี้ยต้องบอกว่าผมรู้สึกว่ามันลงตัวที่สุดเลยอะ
อืม
เออนะครับ
เริ่มต้นที่มามามัสชูดี้ก็ผู้รักษาประตูมือสองนะครับ โกนาเต้ ฟานไดคู่เซนเตอร์ เป็นตัวจริงอยู่แล้ว อ่าแบดลี่กับแอนดูโรแอนดี้โรเบสันนะครับ
ใช่
แล้วก็กองกลางก็ใช้
เนี่ย
กลางจริงๆเต็ม max เลยสบอสไลกาเฟนแบก
เออ
แล้วก็แม็กอลิสเตอร์
อืม
ปีกก็เป็นโมซาร่ากับฟอเรนเวส แล้วก็เอเกติเก้เป็นหน้าเป้า ในขณะที่ฝั่งเรอัลมาดริดจัดเต็มขนาดไหน
ใช่ โอ้โหก็ประตูนะครับทิโบกูตัว
อ่ะ จีโบ อืม
กองหลังก็จะเป็นเออแดนอะไรคุณเซนใช่ไหม
อ่ะฮุนฮุนเส้นอ่า
อ่า
แล้วก็
มิลิเตา
มีเตา แบ็กเป็นวันเวเด้กับซาลาเลสนะครับ แล้วก็คามาวิงก้าเป็นปีก
อืม
กับวินิซิอุสจูเนียร์
จูเนียร์อ่ะ
กองกลางก็แน่นๆเลย อะไรวะ ชูมิมานี่
อืม
อ่า เบลลิงแฮม แล้วก็กูแล แล้วก็ใช้ปัปเป้เป็นหน้าเป้า ซึ่งบางทีปัปเป้ก็ลงมาไล่บอลด้วยนะ เออ ก็คือแบบเรอัลมาดริดก็จัดเต็มเหมือนกัน แต่ speed เกมเกมเนี้ยผมออกตัวก่อนนะ ว่าผมไม่ได้โฟกัสตลอด เก้าสิบ นาทีนะ เพราะว่าผมแม่งเล่นโทรศัพท์กับดูหนังจีนไปด้วย เออ แล้วก็แล้วก็หันมาดูลิเวอร์พูลไปด้วย speed เกมอะความเร็วอะอาจจะไม่เท่ากับพรีเมียร์ลีก แต่การตั้ง ตั้งสมาธิของการเล่นของทั้งสองทีมอ่ะคือดีมาก อืม แล้วก็ลิเวอร์พูลอ่ะเล่นแค่ตายนัดเนี้ย เออคือแบบแม่งโคตรคึกอ่ะเหมือนแม่ง เหมือนแม่งไปแดกยาบ้ามาแล้วแบบไอ้เฮียนี่แอนฟิลด์มึงจะมาลบหลู่กูไม่ได้เรอัลมาดริดได้บอลปุ๊บ press เข้าถึงตัว เรอัลมาดริดได้บอลสกัดบล็อกอย่างเงี้ยแม่งทำให้วินิซิอุสจูเนียร์แม่งเล่นยากมากอ่ะผมไม่เคยเห็นวินิซิอุสจูเนียร์เล่นเล่นยากแบบเนี้ยมานานละอืมในขณะที่เอ็มบัปเป้ก็ต้องใช้จังหวะจบสกอร์แบบยิงไกลเยอะ
อ่า
อืม ที่สำคัญก็คือ ลิเวอร์พูลอ่ะยิงจน กูตัวแม่งเซฟแม่งแทบจะทุกพื้นที่ของประตูอ่ะ
ใช่ก็คือมาดริดเนี่ยถ้าไม่มีกูตัวเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามเม็ด
อืม คือแบบลิเวอร์พูลแม่งตั้งใจเล่นมากแล้วบอลก็ไหลไหลลื่นมากแล้วเป็นธรรมชาติมากแล้วก็ไม่มีลูกแบบเวอร์เวอร์นะมีแต่ลูกที่แบบมันเข้าใจกันง่ายๆแล้วก็ต่อจังหวะกันน่ะเออโมซาร่าก็ไม่ได้แบบเลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ยอืมเอกิติเก้ก็วิ่งลายดีแล้วก็ที่โดดเด่นที่สุดเลยก็คือคงเป็นฟลอเรนเวียส
อืม ใช่
สำหรับการเล่นแบบเนี้ยของเขาทำให้เขาแบบมีประโยชน์กับทีมมากไม่เหมือนกับตอนที่เขาเล่นตรงกลางซึ่งเขาแบบจะชะงักจังหวะหรือไม่รู้จะออกบอลยังไงอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือใกล้เคียงกับเวอร์ชั่นที่เขาเล่นที่เลเวอร์คูเซ่น
อ่า
บางทีเขาก็มาเล่นเป็นหน้าต่ำบางครั้งเขาก็เล่นเป็นปีกแล้วก็คอย cross บอลเข้าไปอันนี้มันดู ธรรมชาติสำหรับเขามาก
ใช่เพราะว่าผมมีความรู้สึกอย่างที่เคยพูดไปในคลิปก่อนที่แล้วก็คือว่า อ่าเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยมันแบบระบบหลังสามแล้ว อ่าฟลอเรนเวียตอ่ะมันก็จะเล่นมาแบบหน้าต่ำใช่ไหมแล้วมันออกข้างแล้วคราวเนี้ยในนัดเนี้ยมันได้เล่นแทนกักโปก่อนในในช่วงแรกพอเล่นแทนกักโปปุ๊บเหมือนมีเขามีตำแหน่งของเขาทางด้านซ้ายอ่ะ
อืม
แล้วมันเหมือนว่าอ่ะถ้าเขาจะหุบเข้ามากลาง อ่าแอนดรูโรเบิร์ตสันก็ยังสามารถที่จะแบบเป็นวิงขึ้นไปได้หรือแม้แต่แม็กอลิสเตอร์ คือ มันตัว support เขาดูเยอะขึ้นแล้วเขาก็ทำได้ดี
อืม
ได้ดีแบบเอ้ยมันมีตัวตนอะมีบทบาทอะ
ใช่เขาอยู่ถึงนาทีที่แปดสิบแปดเลยนะเกมเนี้ย
เออ
เออคือเกือบจะทั้งเกมแล้วอ่ะ อืม
อืม
ทีเนี้ย การเจอกับซิตี้จะแตกต่างจากการเจอมาดริดนิดนึง ผมรู้สึกว่านัดเนี้ยอลองโซ่อ่ะเขาจัดทีมมาแบบเน้นโต้กลับ หรือว่ามีจังหวะฉับฉวยมากกว่าแต่การไปเยือน แมนซิตี้เนี่ย แมนซิตี้น่าจะเปิดเกมบุกใส่ นะ
ตามสไตล์
เดา เดาว่านะแต่อย่าลืมว่าซิตี้แม่งก็จอดรถเมล์เป็นเหมือนกัน
เออ
ผมก็ไม่รู้ว่าใครจะเปิดก่อนแต่ผมคิดว่าด้วยความที่ซิตี้เป็นเจ้าบ้านนะซิตี้น่าจะเปิดก่อน
อ่า
ในขณะที่ถ้าพูดกันถึงเกมโต้กลับอ่ะผมมองว่าซิตี้อ่ะคมกว่าลิเวอร์พูล แต่การสร้างสรรค์เกมอ่ะลิเวอร์พูลก็ไม่ได้แย่กว่าแมนซิตี้ อืม ดังนั้น การฉวยโอกาสการชิงจังหวะเนี่ยจะเป็นตัวตัดสินเกมนี้ โดยที่ผมมองไปว่าน่าจะเป็นกองกลางที่จะตัดสินเกมว่าใครจะชนะ ถ้าลิเวอร์พูลอ่ะผมมองไปที่อ่าโซโบสไล
ก็อืม อ่าฮะ
แต่ถ้าเป็นฝั่งซิตี้อ่ะผมมองไปที่โฟเดนถ้าโฟเดนได้ลงนะอืมคุณว่าไง
ถ้า ของผมเหรอผมในลิเวอร์พูลผมก็กังวลว่าอาร์เน่สล็อตเขาน่าจะตัดสินใจว่าจะเอากักโปลงหรือว่าจะใช้ตำแหน่งที่เล่นได้ดีในแชมเปี้ยนลีกเอาเวียตลง
อืม
จะเวียนเวียตหรือกักโปเหมือนถ้าเอาความฟิตอาจจะเอากักโปที่อาจจะเหมาะกับพรีเมียร์ลีกลงก่อนแล้วอาจจะเวียตเป็นสำรอง
อืม
แล้วก็หรือถ้าแบบเออความมั่นใจอาจจะเอาเวียตหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะผมก็เลยมองตรงตำแหน่งนี้ก่อนถ้ามันเลยมองยากอ่ะเพราะว่าอ่ะถ้าเวียตเล่นตำแหน่งนี้ดีก็ไม่แน่ว่าจะเล่นในพรีเมียร์ได้ดีหรือเปล่าเพราะว่าบอลพรีเมียร์มันก็จะมีความแบบเข้าถึงตัวเร็ว
อืม อ่าเร็วกว่า
speed บอลเร็วกว่า
ที่สำคัญก็คือมีพื้นที่ให้เล่นน้อยกว่าแน่ๆในการเจอกับซิตี้อ่ะ
นะ ใช่
อืม
ส่วนอีกอันหนึ่งก็ที่ประมาทไม่ได้ก็คือฮาแลนด์
อืม
คือถ้าคุณมองฟิลโฟเดนกลับมาแล้วผมยังมองว่าฮาแลนด์นี่ก็ยังเป็นตัวบั๊กอยู่ที่แบบทุกทีมแม่งต้องต้องโดนแล้วมันเป็นอะไรไม่รู้อะในความรู้สึกผมคือเวลาเล่นกับซิตี้อะผู้เล่นในทีมตรงข้ามมักจะเล่นพลาด
อืม
เออมักจะเล่นแบบเฟอะฟะหรืออีกอันหนึ่งคือการอยู่ถูกที่ของฮาแลนด์
อืม
แม่งมันได้บอลกระชากหมุนไปหรือยิงเองหรือแบบแค่ฮาแลนด์มึงได้แบบได้จบสกอร์คือมันมันคาดหวังได้แบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะ
อืม
เออ
และด้วยความที่ทั้งสองทีมก็เป็นอริแย่งแชมป์กันมาอย่างยาวนาน
อืม
ก็น่าจะไม่แผ่วแต่ถ้ามองไปที่ขุมกำลังส่วนอื่นนะถ้ามองไปที่เกมรับอ่ะผมมองว่าลิเวอร์พูลแน่นกว่าซิตี้อืมในความคิดผมอ่ะผมรู้สึกว่าประสบการณ์ของซิตี้ยังไม่เท่าฟานไดค์กับโกนาเต้อืมแต่ทีเนี้ยผมก็รู้สึกว่ากองกลางจะเป็นตัวตัดสินเกมอาจจะเป็นลูกยิงไกลก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันตันๆกันอย่างเงี้ยมันก็ต้องอาจจะใช้การคอสอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยกัน
เออแต่ผมก็กังวลนะว่าอย่ามาแบบในอารมณ์แฟนบอลก็คือใส่กันเต็มที่บอลสนุกแต่กลัวเหมือนกันนะเพราะอย่างซิตี้เคยเล่นแบบรถบัสมาแล้ว
อืม อืม
ในนัดนี้ก็อาจจะแบบเอออย่าอย่ารถบัสกันเลยตั้งแต่ต้นเกมแล้วแบบต่างคนต่างประคองเกมแล้วแบบอย่านะอย่าใครพลาดแล้วมันกักกักกันไปอ่ะ
อืม
เออแล้วมันไม่มันลูกแรกไม่มาสักทีอะไรเงี้ยมันก็จะไม่สนุกแต่ถ้าแบบเกมแล้วเปิดลูกแรกมาไวคราวนี้แหละ <chuckles>
มันเลย
เออ
แต่ถ้าเกิดสมมุติไม่เปิดกันสักทีผมก็ยิ้มนะครับ
เออมันมันก็ดีนะ
<laughs> ผมก็ผมก็ยิ้มนะครับ
เพราะว่า ผลผลเสมอผลผมก็เอานะ <laughs> ใช่
มันก็มีผลกับแมนยูด้วยใช่ไหมล่ะ เออ
และอีกอย่างก็ถ้าแมนยูมันมาก่อนนะ
อือฮึ
เออ นะวันอาทิตย์เราจะได้ดูบอลแบบนั่งกินข้าวมันไก่
โอ้ย คุณอย่าเพิ่งรีบออกตัวสิ
<laughs>
ตอนคุณให้ผลคุณยังให้สเปอร์ชนะอยู่เลย
นะวันอาทิตย์เนี่ยผมผมมีเมนูเลยนะถ้ามันชนะนะ
อืม คุณอย่าลืมบ้องหันษา
<laughs>
เออ
อ่ะนะครับก็คู่เนี้ยมันก็มีผลกับผมนิดนึงถ้ามันก็คือมันไม่หนีจากผมไปมากไง
อืม
เออเพราะว่าคะแนนอย่างซิตี้อ่ะสิบเก้าลิเวอร์พูลสิบแปดในอันดับสองกับอันดับสามแล้วแมนยูสิบเจ็ดเออแล้วถ้าเสมอใช่ป่ะโอเคไปยี่สิบไปสิบแปดแล้วแมนยูอาจจะได้หนึ่งแต้มหรือแพ้อย่างเงี้ยมันก็ยังสามารถที่จะแบบไล่ตามได้ในนัดต่อไป
อืม
เออส่วนอาร์เซนอลถ้าเขาเขาเสมอกันก็มือก็อย่าไปไกลนะ
เฮ้ยผมต้องผมต้องไปตามจังหวะของผม เออแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ
อืม
ถ้าลิเวอร์พูลแพ้นัดเนี้ย ความเสียหายเยอะมากนะลิเวอร์พูลจะแพ้ห้านัดในลีก ซึ่งมันจะส่งผลต่อการลุ้นแชมป์เพราะว่าทีมที่เป็นแชมป์ในพรีเมียร์ลีกส่วนใหญ่มักจะแพ้ไม่เกินห้านัด
ใช่
ถ้าโดนไปอีกก็คือเหมือนกับทำให้ตัวเองลำบากขึ้นน่ะ แล้วจะไปลุ้นให้ซิตี้หรืออาร์เซนอลพลาดมันก็
ยาก
ยากเออสามสี่นัดอะไรเงี้ย อืมมันก็ยาก
อ่าแล้วก็ถ้าลิเวอร์พูลพลาดเนี่ยความต่อมาคือซันเดอร์แลนด์สามารถเก็บชัยชนะได้จะชนะได้ไหมวะ
ต้องไม่อยู่แล้ว <laughs> เฮ้ย ทีมกูมีตีนนะเว้ย <laughs> เออ
มันแบบเนี่ยผมกำลังแบบคุยไปคุยมาแม่งสร้างแรงจูงใจให้อาจจะให้หยุดอาร์เซนอลซะอย่างนั้นอ่ะ
เอ้ย ทีมกูมีตีน
เออเพราะว่า อ่ะซันเดอร์แลนด์บอร์นมัธสเปอร์นะสามทีมนี้ก็คือก็ขึ้นเทียบรองจ่าฝูงได้เลยถ้าคู่นี้ผลออกมาแบบเสมอกันหรือลิเวอร์พูลไม่ชนะเนี่ยทีมเหล่านี้ก็พร้อมจะขึ้นไปนะเสียหายอย่างนี้กัน
อืม ครับ
ทีมผมก็พร้อมจะขึ้นไป <laughs>
ผมก็หวังว่า อากาเฟนแบกนะครับ ฟานไดนะครับ โกนาเต้นะครับ จะอยู่ถูกที่ถูกเวลาในการหยุดฟิลโฟเดน ไลเดอร์ แล้วก็ฮาแลนด์ให้ได้นะครับ
ตอนตอนนี้ผมงงตัวเองมากว่าผมเนี่ยลิเวอร์พูลทุกนัดอะแต่นัดเนี้ยทำไมผมไม่เทใจให้ซิตี้วะ
จริงๆ คุณต้องเชียร์ลิเวอร์พูลนะเว้ยนัดเนี้ย
เออคือแบบโอเคซิตี้เยอะกว่าแล้วอ่ะคะแนนเยอะกว่าแล้วลิเวอร์พูลต้องหยุดซิตี้ให้ได้แล้วก็ค่อย
อืม
กลับไป อ่าต้องเชียร์ลิเวอร์พูลก่อนแล้วก็อ่ะกลับไปตรงข้ามกับลิเวอร์พูลใช่ไหม
อืม ใช่
เออแต่แบบใจผมแม่งทำไมมัน
อันเนี้ยเพื่อนบ้านน่ารำคาญกับสอ่าคู่แข่งที่รัก
อืม
<laughs> ตอนนี้คู่แข่งที่รักดูลำบากกว่า จริงๆต้องให้กำลังใจลิเวอร์พูลถึงจะถูก
โอ้โหเป็นเป็นแฟนแมนยูนี่แม่งลำบากใจว่ะ แม่งคู่แข่งก็อ่ะแล้วเพื่อนบ้าน เออเสมอกันก็ได้ มาจริงๆชอบทั้งสองทีมนะครับอ่ะดูด้วยความแบบ แบบฟุตบอลเนี่ยซิตี้ก็เป็นทีมที่เล่นสนุกลิเวอร์พูลก็ชอบเพราะว่าเวลาดูแม่งสนุกของมันจริง
อืม ถ้ายังไงก็ แฟนแมนซีกับแฟนลิเวอร์พูลเห็นยังไงก็ subscribe มาคุยกับพวกเราได้นะครับว่าเห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไง
ๆอืม ใช่ลิเวอร์พูลอยากชนะเพราะอะไรยังไง
ครับ
ซิตี้ เป็นยังไงครับก็มาคุยกับพวกเราได้แล้วก็อย่าลืม subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับถ้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรก
ครับ ถ้าหมั่นไส้ก็ subscribe ได้แล้วครับ ถ้าชอบก็ subscribe ได้ครับ
นะครับ
ยินดีอย่างยิ่งครับ แต่สุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลต้องชนะครับ
นะครับ
นัดเนี้ยลิเวอร์พูลเท่านั้น
เออ ดูไว้คนมั่นใจไว้ก่อน
<laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแมนซิตี้เจอลิเวอร์พูลแล้วเดี๋ยวถ้ายังไงลุ้นบอลวันเสาร์เสร็จแล้วก็มาลุ้นคู่นี้วันอาทิตย์ต่อนะครับ
นะครับก็แฟนแมนยูแฟนอาร์เซนอลและแฟนทีมอื่นครับที่ลุ้นลิเวอร์พูลกับซิตี้ก็มาคอมเมนต์มาจอยร่วมกับเราได้นะครับ
ครับ โอเคครับผมแบรี่พีแซ
และผมท็อตปีศาจแดง
ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ